ต้องแจกไหม
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
แจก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 
ขอบคุณค่ะ
แจกแจกแจก
เอามารับมารับยาดม
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกับพรีเซนเตอร์ก่อน
ยาดมเสือหอม
อย่าชี้แล้วแล้วก็แจกฟรี มาเข้าเฟรมเข้าเฟรมครับ
เฮ้ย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 
อันนี้คือแจกก่อนเล
โอ
เ
ยนะฮะ
้ขอบคุณค่ะ
ออ
ได้รับแล้ว
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลย
เสือหอม
เสือหอมนะ
มาหอมหอมขนาดไหนนะ
กระปุกเท่า
ยาดม
เอฟซี
ไหร่กระปุกเท่าไหร่
เสือหอมนะฮะกระปุกละสี่สิบเก้าบาท
ช่วยขายเขาก่อนช่วยขายเขาก่อน
สี่สิบเก้า
เออ
กระปุกละสี่สิบเก้าบาท
บาท
สี่สิบห้าบาท
ตอนนี้ยังขายอยู่เหรอ
ยังขายอยู่มีอยู่
ยังขายอยู่
อ้
ประมาณ
เอฟ ซี ท่านไหนสนใจฮะ
าว
มีอยู่ประมาณสัก
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อย
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเราต้องลองจริงมาเดี๋ยวเดี๋ยวแกะยังไงเสือ
ต้องลองลอง
ไหนไหนไหนดูวันหมดอายุสิ
แกะยังไงเสือแกะยังไง มันแกะไม่ได้ เอฟ ซี ต้องใช้ปาก
กระปุกละสี่สิบเก้าสามกระปุกส่งฟรี
เดี๋ยว
สามกระปุกส่งฟรี
เจ็บ
เดี๋ยวฟันก็หักหรอก
เออแต่มันหอมจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทดลอง
สมุนไพรเจ้าเนี้ย
เราต้องลองลองลองก่อน เอฟ ซี
มาดูก่อนว่าวันหมดอายุมันมีหมดอายุไหม
ไม่เอฟซีรู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เสือทำงานบริษัท
โอ้โห
มันหอมเมื่อก่อนพี่เสือทำงานบริษัทอาหารเสริมนะฮะเราจะรู้ว่า
อุ้ยมันหอมมันหอมมาก
โอ้ย
อุ้ยดาด้าเหมาะกับการ
ฮะ
โรงงานไหนที่
ที่เราไปปลูกต้นไม้ ถ้าเกิดเราเป็นลม
โอ้ย
มี
ปุ๊บ
จริงนะคะซี
คุณภาพนะครับ
อืม
หอมจริง
โอ้โห
น้ำมันหอมมากนะกระปุกละสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
สามกระปุกส่งฟรีนะครับ
สามกระปุกส่งฟรี
สามกระปุกส่งฟรี
อืม
อ้าว
เอาเปลี่ยนใหม่แล้ว
ฮะ
อะ
เปลี่ยนใหม่นาทีทอง
เรียนไหม
นาทีทองสิ
นาทีทอง
อ่า
เออ
สองกระปุกส่งฟรีไปเลย
เออเออเดี๋ยวไปดูดิของเราได้เปล่าไม่รู้
อืมเผื่อบางท่านบอกสามกระปุกฉันจะไปให้ใครมันเยอะแยะ
อ
เออ
สองกระปุกส่งฟรีนะฮะ
ืม
เออเออ
คือไม่ได้อะไรนะฮะ
อ่ะไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ก็ก็อะไรก็เป็นค่าส่ง
อืม
เอา อ่ะเช็ดผมนะ เอฟ ซี
อืมแล้วก็
เอาเช็ดอย่างอื่นได้ไหมนอกจากเช็ดผมอ่ะ
ได้หมดเลย
อ๋อได้หมดเลย
อันนี้จะเป็นอ่าเช็ดตัวนะฮะ
อ๋อ อันนี้เช็ดผมใช่ไหมอันนี้
ฮะ
ก็เป็นชุดมันเป็นชุดมันมีหลากสีมากเลยนะ
เช็ดผม โอ้ อ๋อ อันนี้ห่ม
เอ๊ะ
อันนี้ห่ม อันนี้ห่ม
เออมันมีหลาก
อันนี้เช็ด
อะไร
สีนะ
เช็ดตัวเช็ดตัว
อะไร อันนี้เท่าไหร่นะเสือ
อันนี้ชุดละสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ
โอ้ สองร้อยห้าสิบสอง
ถ้า
มันมีหลายสีมากมีแต่สีสวยๆนะฮะ
ถ้าไม่ส่งล่ะเหลือร้อยหนึ่งบ่ไม่ถ้าไม่ส่งเหลือร้อย
อืม
อ๋ออันนี้มันเป็นชุดมัน
หนึ่งบ่ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้เอาแต่อันนี้
โอ้ โอ้เขา
เอาเป็นชุดอะ
มันมาเป็นชุด
ขายเป็นชุด
โอ้
เอฟ ซี ผ้าขนหนูฮะ
เนี่ยสีนี้สวยเนี่ยสีนี้สี
อ่ะ ถ้าใดที่สนใจสั่งให้
สี
YouTube ก็สั่งได้เลยนะคะ
เออ
สีชาไทยนะ
อุ้ย
สีนี้สวย
ฮะอันนี้สีชาไทยนี่นี่
อุ้ย ฉันชอบสีนี้ ฉันชอบสีนี้
อ่ะ
นี่สีชาไทยนะฮะ
มีสีอื่นไหมมีสีอื่นไหม
มันมีหลายสีเนี่ยมี
ไหนเอา
อุ้ย
ประมาณหก
มาดูซิเอา
ผ้านิ่ม
สี
มาดูซิ
มากเลยเอฟ
มั้งเนี่ย
ซี อุ่นมาก อุ่นมาก
เอ
อุ้ย
อ
สีเทา
เดี๋ยว
ฮะ
สี
เราเอาอันนี้ไปปลูกต้นไม้เนาะเพราะว่ามันหนาว
สีกะปิสีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะมันมีหลากสีสัน
ฮะ
เราไปปลูกต้นไม้ด้วย
นะฮะ
อุ้ยเอาไว้ใส่
นี่นี่สีครีมก็มีสีครีม
ห่ม เวลาไลฟ์สดเราก็ห่มไปด้วย
อันนี้สีขาว
เอาเหรอ
ไงเออ
เอาก็เราทำงานเราก็ห่มน้ำ
เหมือนสีขาว
มันจะเลอะ
หนาว
นี่นี่
ดิน
เอาบอก
สีครีมก็มีนี่สีครีมสวย
ไง
อ่ะป้าดาป้า
มาก
อ๋อสีครีม
ไทยบ้านมาสีครีม
โอ้ยมันสกปรก
นี่สีครีมนะฮะ
สีครีม
นี่สีครีมเนี่ยอืม
เฮ้ยสีครีมทำไมใหญ่อะ
มันก็เท่ากันแต่
มันเท่ากัน
ไม่เท่าหรอก
สีนี้ <laughs> สีนี้มันทำให้ดูให้ใหญ่เฉย
ไม่ได้ลองถือดูดิ
เออ
นะนุ่มมากเอฟ
ๆมาวัดดูมาวัดดู
ซี
เออสีนี้ก็
นะของใหม่ของใหม่นะ เอฟ ซีของใหม่ไม่ใช่ของเก่า
สีนี้ก็สำหรับผู้เฒ่านะ
วัด
นะ
มาวัดดูสิเท่ากันไหม
เออ หรือว่าจะเอาไปซื้อฝากแม่
เออ
น่าจะเท่ากันนะ
เป็นของขวัญ
เออ เอาเอาเอา
มาอ่ะ สีน่ะมันทำให้หลอกตาหรือเปล่าเออเท่า
เออเออเข้ากัน
เออ
กัน
เออ
เท่า
ใช่
มันเท่ากันทุกอย่าง
กัน
เท่ากัน
เลย
เออ
อืมอืม
นี่เนี่ยแต่แต่
เพราะว่ามา
เท่ากัน
แต่แต่แต่ต้องโชว์อย่างนี้มันจะได้เห็นสามสี
ใช่
เพราะว่ามามันเป็น
นี่ไง
มันมีหลายสีนะฮะ
ชุดเนาะ
ทักไลน์
เอา
สี
มาได้นะฮะทักไลน์มา
สี
เอา
ได้
สีที่ที่ประดาจับอะสำหรับผู้ชายอะ
สำหรับ
เอออาจ
เออ
ค่อยว่าสำหรับผู้
จะเป็นสี
ไม่แต่เราชอบสีนี้เนาะสีนี้มัน
เฒ่า ค่อยว่าจะซื้อ
เออ
สวย
ไปเป็นของขวัญแม่ค่อยหรือเปล่านะเนี่ย
เออ
อืม
โอ้ยหนาวแล้วเนี่ย
เออเอาเอาเอาขายยังไงขายยังไง
นี่
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีครับผมสองร้อย
สองร้อยห้าสิบส่ง
สองร้อยห้า
ห้าสิบส่งฟรีนะฮะ
ฟรีนะคะเอฟ
สิบส่ง
ซี ท่าน
เอา
ฟรี
ใดสนใจก็
ถ้าเกิดไม่ได้ส่งอะใน
ถ้า
นะ
นางล่ะ
เกิดไม่ได้ส่งก็เหลือหนึ่งร้อย
ซื้อให้
ถ้าเกิดไม่ได้ส่งก็ก็หักค่าส่งไป
ซื้อให้ YouTube ได้นะจะสนับสนุนกัน
ประมาณ
อ่ะ
ห้าสิบบาทก็เหลือสองร้อย
อ่ะ
เออ
ผ่านไปแล้ว
อ๋อเพราะว่า
อืม
ชิ้นที่สอง
มันสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะ
ขายอย่างแบบมือโปรสิเร็วชิ้นที่สามเร็วๆขายเหมือนวินวินเรียมเร็ว
เออนั่นแหละ อ่ะกดตะกร้ากดตะกร้า
กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าด่วน
กดตะกร้ามานะฮะ
เร็วเร็วเร็ว
ต่อไป
ต่อไปชิ้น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 
เออ
โอ้คนนี้ทำไมสวยจังนี่
เอา
นั่งสายใครมาจากไหน
มันจะปีใหม่แล้วดิ
เขาสวยของเขาอยู่แล้วโอ้โห
ไหนมายืนสิทำไมสวยจังเนี่ยเนื้อถูกปากเลย
เอา ไหนสินค้าล่ะโอ้
คน
โอ้
โห
สวยถือไม้กวาดเหรอ
ไม่ จะดูที่อันที่แกะแล้วหาไม่เจอ
ยสวยสวยบนหัวหน่อย
เหรอเอา
มันมีตัวที่แกะแล้วเมื่อวานเนี้ย
โละของโละของ
ลูกของลูกของ
พวกของมันเยอะมาก
นี่นี่อันนี้นี่
หืม
หล่นแล้วนะ
อ๋อที่ปิดที่ปิดจมูกที่ปิดจมูก
ว้ายอันนั้นแมสอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
มันมีอันหนึ่งที่แกะแล้วไปไหนเนาะเมื่อวานเนี้ย
เอาเอฟ ซี เอ้ย จะได้ขายไหมเนี่ย
โอ้โหเสือนี่ขายสินค้าหลายอย่างเลยตัวนี้
ใช่มันมีหลายอย่าง
โอ้มันมีหลายอย่างตัวนี้
ขายดิบขายดีนะ
มาหาไม่เจอได้แกะใหม่แกะใหม่
แกะใหม่แกะใหม่
เสือเสือคนคิดบวกเอาสองกระปุกคนคิดบวกสองกระปุก
เอา โอ้ทักไลน์ทักไลน์เร็วๆทักไลน์มา
สองกระปุกทักไลน์ทักไลน์เลยค่ะทักไลน์เลยจ้ะเอาทักไลน์เลยจ้ะทักไลน์เลยค่ะจ้ะ
ศูนย์เก้าเก้า หกเจ็ดหกสี่สองสามห้า
เออขายดิบขายดี
นี่สีนี้ก็สวย
นะโละของโละของนะ เอฟ ซี โละของ
สวยเออสีฟ้าน่ะ สีฟ้าไอเขาเรียกว่า
สวย
สีฟ้าอะไรนะ
สีฟ้าก็สวย
สีฟ้าลูกว่าเออสีฟ้าลูกว่านั่นนั่นนั่น
ไม่ค่อยจะหาสีชมพู
ลงอันนั้นมาตอนนี้นะ
ค่อยชอบสีนี้
อ่านะฮะมาถึงตัวนี้นะฮะ
อ่าตัวไหนตัวไหนอีกตัวไหนอีก
จะบอกว่า
เออ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลนะฮะในเรื่องของอย่างแรกเลยนะ
เออ ว่า
ลำไส้
โอ้โห
อ่านะลำไส้กระเพาะ
บอก
นะฮะคือโครงสร้างภายในนะครับ
อ๋อใครที่มีลำไส้แบบว่าถ่ายไม่ออก
ใครที่เป็นกรดไหลย้อน
อะไรอย่างงี้บอก โอ้เหรอ
อ่าท้องเสียง่าย
เออ
เออคือภายในของเราพูดเยอะไม่ได้เอาเป็นว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ภายในของเราเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ
เออ อืม
ท้องอืดง่ายท้องเฟ้อง่ายกินอาหารไม่ย่อยนะฮะ
เออ เออ
ตัวนี้ดีมากนะคุณผู้ชมเป็นแบบชง
อ้าวมีอ๋อลืมไปว่าวัน
จัดไป
กินนะฮะ
นี้วันเสาร์นะ
จัดไปขายยังไงขายยังไง
หนึ่ง หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะฮะ
เจ็ดซอง
ร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
ครับผมนะ
กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า
ส่งฟรีนะฮะส่งฟรีนะครับ
กดตะกร้าเอฟ ซี กดตะกร้าเลย
อันนี้มีอยู่ประมาณสักสี่สิบกล่องนะฮะอันนี้เป็น
อ๋อมีอยู่ประมาณสักสี่สิบกล่องนะ
มีอยู่สี่สิบกล่องนะฮะ อันนี้เป็นของบริษัทเก่าที่พี่เสือเคยทำงานนะแล้วก็
อ๋อ
อื
นะครับมันกินดีนะฮะแล้วเราก็
มเอฟ ซีนะคะ
อ๋อ
สั่งมากินอยู่เรื่อยๆนะฮะ
เอฟ ซีท่านใดอยากได้
เหรอ
แล้วก็
นะคะ สนใจนะคะก็
วันนั้นเขาจัดโปรนะก็เลยเออเอามาเยอะๆเลยนะครับก็
สั่งได้นะคะเดี๋ยวดูซิ
อันนี้ดองไว้เยอะนะ
ร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะฮะอันนี้ร้อยเก้าสิบส่ง
คุณสุวรรณจิต
อันนี้ดอง
ฟรีนะ
ด่านซ้ายมาคุณลำไยนะคะ
ไว้เยอะ
คุณจุฑาพัฒน์อยาก
มีอะไรอีก
เอา
ได้
เอาเอาเอฟ
ส่ง
ซี นะสนใจสนใจติดต่อได้เลยนะเอฟ
อยากได้สั่งกับปุ๊ได้ไหมน้อง
ซี นะ
ได้
เสือ
จ้ะ
สั่งได้กับทุกคนเลยนะฮะ
นะ สั่งได้กับทุกคนเลยค่ะ
อ๋อสั่งได้เลย
จะสั่ง
สั่ง
ค่ะคุณ
ให้ใคร
กับใครก็ได้
สุภา
ก็สั่งได้
ครับผมนะ
พัฒน์นะคะ
เลยนะคะ
สั่งได้หมดเลยผ่านยูทูบทุก
จ้ะ
ทักไลน์เลย
ช่องเลยเลยได้เลย
นะท่านไหนต้อง
ค่ะคุณภาษา
ครับผม
ต้องการให้ยูทูบก็สั่งได้เลยจ้ะ
อังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณคำใบนะคะคุณปะนั
นะอุดหนุนซึ่งกันและกันนะคะ
โอ้ย
ญญา
เอฟ ซีเนาะ
เสือหอมมีเยอะมาก
คุณสุวรรณนะคะ
นะคะจ้ะ ของก็ไม่ได้เยอะนะคะของมีนิดเดียว
อยากได้ผ้าขนหนูหรือว่าอยากได้
นะ
เสือหอมนะคะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
คุณใบบัวนะคะคุณใบบัวนะ
ที่เหลือเป็นของใช้ส่วนตัว
นี่กล่องใหญ่เนี่ย
คะ
หืม
เนี่ย
อันนั้นเป็นรองเท้า น่าจะหมดแล้วที่เหลือเป็นของกินเป็นของใช้ส่วนตัวหมดเลยนะฮะ ที่เหลือขายไม่ได้แล้วนะ
ขายจนหมดแล้วตอนนี้
ตอนแรกก็คิดว่าจะแจกฟรีอุตส่าห์วิ่งมา
ขายจนหมดแล้ว ดาดาของฟรีก็มีแค่บางช่วง
โอ้โห ดอกไม้นะคะนี่
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะสนับสนุนเสืออยู่นี่นี่จะเอาผ้าขนหนูนี่จะเอา
ฮะ
ป้าที่บ้านก็จะผ้าคุณหนูอยู่
ผ้าขนหนู เนี่ยจะเอาผ้าขนหนู
เออมัน มันซับน้ำได้ดีมากเลยนะรุ่นนี้
อืมเพราะว่ามันหนาวแล้วไงเราไม่มี
จริงเหรอ
ใช่
ผ้าขนหนูห่มเวลา
เดี๋ยวไปใช้ดูจะติดใจจะอยากสั่งซื้ออีก
เออเอา
เออ
อืม
ไหนมีสีไหนบ้าง
นี่ อันนี้เป็นสีอ๋อสีเดียวกันอันนี้
สีเดียวกันมันมีแค่สีนี้สีนี้สี
นี่นี่สีเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ถูกมันจะแพงให้มันแดงเข้าไว้
ใช่แล้ว
ก็จะหาสีชมพูแต่มันไม่มีสีชมพ
ไม่มีสีชมพู
ชมพูไมู่มีมีแต่สีชาไทย
นี่ไงสีขาว
เออนั่นแหละที่แกะไปแล้ว
เออก็จะเอาสีนี้แหละ
สีชาไทยสีฟ้าสีครีมสีเทา
มา อุดหนุนด้วยกัน
ประมาณนี้แหละอืม
จะเอาสีทาอะไรเหรอ
โอเค
อุดหนุนกันไป
ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งไลน์หรือเบอร์โทรก็ได้นะฮะศูนย์
นะคะ
เก้า เก้า หก เจ็ด หก สี่ สอง สาม ห้า นะคร
ถ้า เอฟ ซี อัยากได้นะ
บ
เอฟ ซี ก็สั่งได้เลยนะคะนี่แม่ดาก็อุดหนุนเสือแล้วนะนี่
อ่ะ
ช่วยกันนะคะ
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะอุดหนุนเสือมาได้นะคะใครมีไลน์ป้าที่บ้านก็
เอาไปห่มนะคะเอาไปห่มอะไรนะ
add ไลน์มาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้ค่ะอยากได้กี่ผืนดีคะ สองโมงแล้ว เอฟ ซี จ๋าจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ใหญ่ใจดี
สวัสดีครับ
มา
ขอบคุณ
มาแล้ว
แล้วผู้ใหญ่
ค่ะ
มาแล้วผู้ใหญ่ใจดี
ใจดีมาแล
ครับ
อ่
จะสั่งให้ใคร
้วนะคะ
าสวัสดี้ค่
เนาะโอ ย
สั่งให้ใครเนา
ะ
ครับผม
ะนะคะ
สวัสดีจ้า
ลุ้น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 
แม่ดาก็ช่วย
ป้า
ลุ้นลุ้น
ส่งฟรีครับ
ชุดหนึ่งนะคะแต่ถ้าได้อีกก็จะเอาไปฝากคุณยายนะเนี่ย
สายบ้าน ไปช่วยงานขาวดำอ๋อ
เอาเอาสีอะไรฮะสีเทา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเอฟ
สีฟ้าสีครีมสีชาไทยครับ
ซี
นะ
ไปนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยเหลือเจือจุนกัน
ครับผม
แหกหมานแหกหมาน
แหกมาแหกมา
แหกหมานช่วยเหลือเจือจุนกันไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ร้อยเก้าสิบครับ ครับ
นั่นมาแล้วไลน์มาแล้ว เอฟ ซี
ไลน์มาแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้ว
ใช่ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี